หนึ่งวันหนึ่งคืนบนดอยมัทซัลและห์ที่บันนังสตา อัสสลามุอะลัยกุม วันนี้ก็ว่างก็เที่ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวบนดอยมัทซัลและห์แบบนอนหนึ่งคืน พาไปที่ไหนบ้างเราไปดูกันเลย เวลาประมาณหลังรีซอร์เราขับมอไซค์จากบ้านไปยังดอยมัทซัลและห์และไปนั่งเล่นชิลๆกินข้าวชมวิวพอตกกลางคืน ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับบรรยากาศเงียบสงบสุดๆ คืนนี้ที่พักของเราเรียบง่ายมาก คือการปลุกเปลนอนอยู่ใต้บ้านเพื่อน เช้าๆ อากาศบนดอยมาซาและสดชื่นมากๆ สูบอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอด แล้วก็มานั่งชิลๆที่คาเฟ่บนดอย กาแฟหอมๆ กินข้าวต้มร้อนๆ อร่อยๆ บรรยากาศคือดีสุดๆ มองวิวภูเขาไปด้วย บอกเลยว่าฟินมาก ก็ออกเดินทางต่อไปที่น้ำตกซับอุดม อยู่แถวกมสามสิบสอง ที่นี่น้ำตกสวยงามมาก ธรรมชาติรอบๆ ยังเขียวอุ่น น้ำใสเย็นๆสุดๆ ใครมาแล้วต้องลองไปสัมผัสให้สดชื่นแล้ว หรือจะถ่ายรูปสวยๆ ก็ได้มุมเพียบเลยนะ รับรองว่ามาที่นี่คนจะได้ทั้งความสดชื่นและความประทับใจกลับไปอย่างแน่นอน การเที่ยวครั้งนี้คือแบบคุ้มมาก แบบถ้าใครอยากเอาไปทำตามก็สามารถเอาไปทำตามได้ แต่ว่าแนะนำเป็นการเอาเต็นท์ไปดีกว่า แล้วก็ถ้าใครอยากให้เราไปรีวิวที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าวัสสลามุอะลัยกุม